Sorry ass DJ.
ว้าว โอ้โคตรเท่เลย สุดยอดครับ นี่คือฝีมือของน้องภู โตเกียวดริฟต์โอ้โห สุดยอดจากการนั่งสมาธิ จักนาที นั่งสมาธิจักนาทีหนึ่งอะเฮ็ดได้
43 นาที
3-4 นาทีนะ ยอดเลย นี่คือรถบังคับของน้องภูนะครับผม
พ่อ
สุดยอดสุดยอดกับการ ขับ รถบังคับ ให้เห็นสมหน้าคนขับนะ นี่ ยกโป้เลย
เดี๋ยว
เยี่ยมโป้เยี่ยมโป้ เอา รถขึ้นมามั้ย เอารถขึ้นมาไว้ไกลๆหนาสีแจ้ง เห็นหน้าคนขับนะ
แล้วเนี่ย
นี่ โอเค <laughs> สู้เห็น เนี่ย วางเนี่ยครับ มาต้องไว้ข้างนอกแบบผมเปิดกล้องนานแล้ว นี่ครับ รถบังคับเรืองแสง โอ้มักบอกค่ะเนี่ย
หมักครับ
โอ้โห
มันแรงครับ
เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย มาหัดขับตะกี้
ถ้าใคร
ดิฟได้แล้ว
มีปัญหา
ติดต่อน้องภูได้เลยโอ้โห
เราผมจะช่วยได้
กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องดิฟรถบังคับติดต่อน้องภูได้นะครับ น้องภูจะสอนให้เอง หัดไม่ถึง30 นาทีครับตะกี้ ตอนแรกขับไม่เป็นเลย สติไม่มีต้องนั่งสมาธิก่อน นั่งสมาธิ 3-4 นาทีแป๊บเดียวครับคือเมื่อยละ โอ้โหนี่คือผับนะครับ ผับเฉพาะตัว ของวัยรุ่นนะครับนี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมเรามาดูกล้อง
ครับ
ให้เรืองแสงในความมืดด้วยครับ
ครับผม
รถคันนี้
สุดยอดเลยครับวันนี้น้องภูเอารถมาโชว์ครับ นี่ สุดยอดของรถ บังคับเลยครับ สวยงามมาก โอ้โห